This right here is my type of party.
สวัสดีครับ วันนี้ Gadget Hero เราจะมารีวิวคุณภาพภาพถ่ายนะฮะของตัว Xiaomi Redmi Note สาม Pro ตัวนี้ ตัวที่ใช้ชิป Snapdragon หกห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งกล้องหลังของเขาเนี่ย ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาเขาเนี่ยไปเทียบกับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งคือตัวนี้ครับ iPhone หก เอส ครับ รุ่น หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวนี้ ซึ่งกล้องของเขาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับ iPhone แล้วก็ทั้งสองตัวเนี่ยมีตัว Two Tone Flash เหมือนกันนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันคร่าวๆนะ ตัวขนาดเครื่องก็ iPhone ก็เล็กกว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค iPhone ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย ตัว iPhone จะเล็กกว่านะครับ มาดูกันในขนาดของหน้าจอ iPhone หก เอส เนี่ย ขนาดจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ว่าตัว Xiaomi Redmi Note สาม Pro เนี่ย ความ เอ่อ หน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ก็จะเห็นได้ว่าขนาดก็ต่างกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าภาพถ่ายของสองตัวนี้เนี่ย ตัวไหนจะดูดีกว่ากัน ตัวไหนจะได้แชมป์ไปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปถ่ายกันเลยครับผม
This right here is my type of party.